แหนมเนืองจ้า อันนี้ชุดนี้ที่สั่งมาเป็นชุดเล็กนะครับ ถ้าเป็นร้านทั่วๆไปเขาจะให้จุ่มน้ำนะครับ แต่แป้งเขาบางมาก สวัสดีครับกับกายพาชิมวันนี้เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาชิมร้านอาหารเช้านะครับ ที่นครพนม แต่ก็เขาไม่ได้ขายเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวนะครับเขาขายทั้งวันนะฮะเป็นร้านชื่อดังของที่นครพนมอีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้านพรเทพนะครับ อาหารเช้าและแหนมเนือง เดี๋ยวเราจะพาไปกินแหนมเนืองกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่เรามาถึงร้านนี้ เที่ยงแล้วนะฮะเราไม่ทานอาหารเช้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกินในร้านกันเลยกันละกันว่าบรรยากาศในร้านจะเป็นยังไง แล้วก็อาหารอร่อยไหมไปกันเลยจ้าไป นี่นะครับบรรยากาศภายในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ ร้านพรเทพ นะฮะอาหารเช้า จริงๆแล้วพูดถึงว่าร้านนี้แนะนำมาตอนเช้านะครับเขาจะเป็นพวกอาหารเช้านะฮะเป็นพวกแบบว่า พวกข้อนอ่าก๋วยจั๊บญวนอ่าไข่กระทะอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นอาหารเช้า เดี๋ยวขออนุญาตถอดหน้ากากนิดนึงนะฮะ แต่ก็ถ้าเกิดว่าตอนเช้าไม่ได้มานะครับ มาไม่ทันมาตอนกลางวันก็ได้ เขาก็ขายเป็นพวกแหนมเนืองนะครับ แล้วก็อาหารอ่าพวกต้มเส้นต่างๆ อย่างเช่นก๋วยจั๊บอะไรพวกนี้นะครับ นี่แต่ถ้าเป็นพวก ตอนเช้าเขาก็จะเป็นพวกโจ๊กพวกพวกไข่กระทะอะไรพวกนี้นี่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 ตาม ตามประมาณนี้นะฮะ อ้าวกลับหัว <laughs> นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหมเอ่ยนี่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 ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เรื่อยๆแล้วก็ ในส่วนของพวก แหนมเนืองเขาก็จะมีสตาร์ตตั้งแต่ เป็นชุดนะครับ ก็คือตั้งแต่สองร้อยขึ้นไป นะครับ สามารถมาลองกินกันได้นะฮะชุดใหญ่ชุดเล็กแล้วแต่จะจัดเลยนะครับ แล้วก็เวลาเราเข้ามาไม่ต้องแปลกใจนะครับ บนโต๊ะเขาจะมีขนมจีบให้นี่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  เขาจะมีขนมจีบวางอยู่บนโต๊ะแบบนี้เลยทุกโต๊ะเลยดูนี่นะฮะ นี่ นู่นโต๊ะนู้น นะฮะ เขาจะวางไว้ให้ทุกโต๊ะเลย ทานไม่ทานก็ได้นะครับแต่ก็คือถ้าจะทานเนี่ยก็ชุดนี้ห้าสิบบาท นะครับเป็นขนมจีบนะครับนี่ เดี๋ยวเรา ทดลอง แกะดู นะฮะ แกะไม่ได้ อ่ะ แกะให้หน่อย อืม นี่ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีแบบว่าเป็นขนมจีบ เอ้ย น่ากินอยู่ อ่า ขนมเส้นเรามาแล้ว อันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บญวนนะครับ ก๋วยจั๊บญวน นี่เลย นี่ก๋วยจั๊บญวน นะฮะ ก๋วยจั๊บญวน มาทาง อ่า กาฬสินธุ์ นครพนม หนองคาย อะไรพวกนี้ก็จะมีพวกก๋วยจั๊บญวนนะฮะ นี่นี่นี่สามารถมากินกันได้นะครับ อันนี้จะเป็น มาแล้ว นะฮะ แหนมเนืองจ้า อันนี้ชุดนี้ที่สั่งมาเป็นชุดเล็กนะครับ ขนาดชุดเล็กนะนี่ สองร้อยนะครับ น่ากินมากนะครับ เขาก็จะมี อันดับแรก เรามา เรามาดูก่อน ก็จะมีตัวชิ้น แบบว่าเป็น เป็นแหนมเนืองเนาะ เขาเรียกอะไรอะ ลูกชิ้นเนี่ย แล้วก็มี ในส่วนของ กระเทียม มีพริกนะครับ แล้วก็มีอันนี้ชิมก่อน แตงกวา แล้วก็ถ้าเป็นอาหารเวียดนามเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่ใช้มะม่วงนะครับ เขาจะใช้มะเฟือง เนี่ย มะเฟือง และนี่อะไร มะเฟืองเขาเปรี้ยว <coughs> อันนี้น่าจะเป็นกล้วย เป็นกล้วยนะจ๊ะ กล้วยดิบ แล้วแผ่น แล้วแผ่น แผ่นแป้งเขาเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องชุบน้ำนะครับ ห่อแล้ว ทานได้เลย เรามาลองชิมกัน แต่ก่อนที่จะชิมแหนมเนือง ชิม ก๋วยจั๊บญวนก่อน เดี๋ยวเส้นจะอืด นะฮะ นี่ ก็ร้านนี้เขาก็แบบว่า อ่า นี่ก๋วยจั๊บญวนนะฮะ ลักษณะของก๋วยจั๊บญวนก็จะดูแบบว่ามันมี อ่า มันจะอร่อยอยู่ที่น้ำซุปนะครับ ถ้าน้ำซุปเขาทำมาดีๆจะอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวเราขอชิม นิดนึงก่อนนี่ เราเตรียมแล้วนะครับ อันนี้เราก็มีพ็อป พ็อปเป็นผักอยู่ด้านข้างเลย นะฮะ อันนี้เป็นของแหนมเนืองนะฮะ ไม่ใช่เป็นของก๋วยเตี๋ยว อืม โอเคนะ น้ำซุปของ อ่า ก๋วยจั๊บญวนอร่อยอยู่ เข้มข้น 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 ไม่จืด เพราะบางร้านจืดมาก ต้องปรุง อันนี้น้ำต้มกระดูกเขาอร่อย อืม เส้น เส้นก๋วยจั๊บญวนเขาจะเป็นเส้นใสๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ ลื่นๆ กินลักษณะคล้ายๆวุ้นเส้น วุ้นเส้นที่เป็นเส้นใหญ่ๆอ่ะ อ่า ประมาณนั้น คล้ายๆกับ ถ้าเป็นเส้นจะบอกว่าเป็นเส้นบุกก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเส้นบุกมันจะกรอบๆ แต่มันใสๆแบบนี้เหมือนกัน อืม อืม อร่อย กินได้ไม่ต้องปรุงนะครับ อร่อยดี จะได้รสชาติของแบบว่าก๋วยจั๊บญวนแท้ๆ อืม อ่ะ อืม อืม เดี๋ยวต่อไปเราขอลองชิม ลองชิม แหนม แหนมเนือง อืม อ่ะ มาลองกินกันดูนะฮะ นี่เขามีน้ำจิ้มแหนมเนืองให้เราด้วย จืด นี่ มาชิมดูว่าจะอร่อยไหม แผ่นแป้ง แผ่นแป้งของเขา มันจะดูแบบว่า <laughs> ฉีก ฉีกถุงแบบเอาจริงเอาจังมากนะฮะ แผ่นแป้งทานได้เลยไม่ต้องอันนี้ แต่แผ่นแป้งของเขาไม่เหมือนแบบว่า แผ่นแป้งแหนมเนืองทั่วๆไปนะ เรามีความรู้สึกว่า แผ่นแป้งของเขาจะแบบว่า บางกว่าปกตินะฮะ เหมือนกระดาษเลยแก นี่เหมือนกระดาษไหม เหมือนกระดาษมาก อ่ะ เรามาเริ่มกินกัน โอ้โห โอ้ ปิว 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 นะฮะ ปลิว ปลิว เอางี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอานี่ทับไว้ นะฮะ อ่ะ เรามาลองชิมกันนะครับ แต่ตัว ตัวลูกชิ้นนี่เราต้อง ต้องตัด ตัดอย่างนี้นะครับ นี่มาเป็นชิ้น นะครับ ห่อไว้ ใส่ อ่า มะเฟืองนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มะเฟืองไปสองชิ้น อืม นะครับ กระเทียม หนึ่งชิ้น กล้วยดิบ หนึ่งชิ้น แล้วเพื่อความกรุบกรอบ อ่า ใส่ แตงกวาเข้าไป และเพิ่มความเผ็ดนิดหน่อยนะครับ ใส่พริกเข้าไป พริกนี้น่าจะเป็นพริกจินดาแดงนะฮะ แล้วก็ ตักน้ำจิ้มราดเลยครับ นี่ อืม เสร็จแล้วห่อฮะ นี่นะครับ ห่อ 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 อย่างนี้เลย ห่อเสร็จปุ๊บ ทำยังไง เข้าปากสิจ๊ะ อืม อืม แล้วผักที่เขาให้มา ตามเข้าไปเลยฮะ อันนี้ สะระแหน่นะฮะ หรือใบมิ้น อร่อยนะ หนึ่งผักเขาสด สองแล้วก็ตัวเนี้ยเขาทอดมาให้ใหม่ๆจะอร่อยอยู่ ร้อนๆเลย ขออีกอันหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม อืม อืม เดี๋ยวเรามาลองกินขนมจีบกันนะครับ อืม จริงๆแล้วพูดถึงว่าแหนมเนืองที่นี่แปลกกว่าที่อื่นนะครับ จริงๆแล้วแผ่นเนี่ยเขาบอกไม่ต้องจุ่มน้ำเนี่ย ก็ถ้าเป็นร้านทั่วๆไปเขาจะให้จุ่มน้ำนะครับ แต่นี้เขาบอกไม่ต้องจุ่มน้ำ เพราะแป้งแป้งเขาบางมากครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ขนมปังยัดไส้นะครับ ของร้าน พรเทพ นะครับ ร้านนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพื่อนๆสามารถตามมากินกันได้นะครับ ซึ่งเข้ามาที่นครพนมเนี่ย นะครับ ร้านนี้อยู่ตรงข้ามโรงแรมสีเทพเองนะฮะ อ่าจะร้านนี้จะเป็นร้านขึ้นชื่อ ซึ่งตอนเช้าอ่ะเขาจะขายพวกอาหารเช้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นตอนกลางวันเนี่ย เราสามารถมากินแหนมเนืองได้นะครับ แล้วก็บรรยากาศก็อย่างที่ให้ดูไปนะครับ สวยแล้วก็เป็น ไม่ได้ไม่ได้เป็นบรรยากาศร้านสวยนะ แต่เป็นบรรยากาศร้านแบบว่า เป็น เป็นท้องถิ่นอะ แล้วก็อาหารอร่อย แล้วก็แบบว่าเป็นอะไรที่เอ่อ เนี่ยตัวแผ่นแป้งแหนมเนืองเขาอะบางมากนี่ แล้วกินแบบไม่ต้องแช่น้ำอะ ซึ่งไม่เคยกินมาก่อนนะครับ อร่อยดีนะครับ แล้วยังไงท้ายนี้ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องกายอัพทูมีไว้ด้วยนะครับอ๋อแล้วอย่าลืม กดกระดิ่งไว้ด้วยเวลาพี่กายพาไปเที่ยวที่ไหน หรือพาไปชิมร้านอะไรอร่อยๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับกายอัพทูมี Channel ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ